วันศุกร์ที่ 28 สิงหาคม 2563 ขึ้น 10 ค่ำเดือน 10 ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงานถือว่าดีค่ะ มีความสนุก มีความสุขในการทำงาน งานที่ทำสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆ แต่อาจจะไม่ได้พัฒนาแบบก้าวกระโดดนะคะ แต่เป็นการพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งตัวคุณเองในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ หรือในฐานะของหัวหน้างาน อาจจะต้องรับบทหนักกว่าคนอื่น ในการนำพาลูกทีม นำพากิจการงานก้าวไปข้างหน้า อาจจะต้องทำงานหนักเหนื่อย และก็มีความรับผิดชอบมากกว่าคนอื่น แต่ก็ถือว่าตัวคุณมีเพื่อนร่วมงาน มีลูกน้องที่ดี ที่พร้อมจะช่วยเหลือร่วมกันทำงานอย่างเป็นทีมเวิร์กนะคะ ทำให้บรรยากาศการทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ ในเรื่องของการเงินที่ผ่านมาหากใครได้เคยลงทุนลงแรงสร้างอะไรไว้ ตอนนี้ล่ะค่ะ มันกำลังจะให้ผลตอบแทนแก่เรา สิ่งที่เราเคยตั้งใจไว้ มันกำลังจะผลิดอกออกผลเป็นความสำเร็จ แนะนำว่าให้หมั่นทำบุญปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระ แล้วดวงชะตามันจะส่งเสริมให้เรามีโชคชะตาที่ดีขึ้น ทำอะไรก็จะคล่องตัวไม่ติดขัดค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ อาจจะมีความไม่เข้าใจกัน กระทบกระทั่งกัน เพราะฉะนั้นให้ระงับอารมณ์ ใจเย็นๆนะคะ จะพูดอะไรก็แล้วแต่ควรรักษาน้ำใจกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรา แคร์ความรู้สึกกัน แล้วความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นพัฒนาขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะต้องโสดไปก่อน อาจจะยังไม่เจอใคร หรือถ้าได้เจอก็ยังไม่ถูกใจ ถ้าจะคบใครคุยกับใคร ก็ต้องระวังเรื่องของการโดนทำร้ายจิตใจความรู้สึกกันไว้ด้วยนะคะ เรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องของสายตาและการได้ยินค่ะ ส่วนคนที่มีอายุค่อนข้างเยอะแล้ว ก็ระวังเรื่องของโรคชราค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ โชคลาภ โชคจะมาจากเลขทะเบียนรถนะคะ หรือคนใกล้ตัว เลขนำโชคของคุณคือเลข 4 และเลข 0 ค่ะ